วันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ และเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ไปทรงสักการะพระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัย ณ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี